ช่วยรีวิวนะครับ power amp ทั้ง 2 รุ่นนี้หน่อยนะครับ พอดีพี่เขากำลังหา power amp นะครับไปขับเบส 18 นิ้วนะครับ เล่นก็ข้างละ 2 โอห์มได้นะครับ ก็คือโหลดข้างละ 4 ใบได้นะครับ ตัวแรกนะครับ ด้านบนอย่างที่เห็นเลยนะครับ ก็จะเป็นของ TAFN นะครับผมของ TAFN ตัวนี้ก็เป็นรุ่น MEGA 9002 PRO นะครับ 9002 PRO ตัวนี้ก็เป็นรุ่นแนะนำอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ตัวนี้ไปขับเบส 18 นิ้วข้างละ 4 ได้สบายนะครับ รุ่นนี้นะครับโหลด 2 โอห์มได้นะครับ หรือเล่นข้างละ 2 ที่ 4 โอห์มหรือ 2.6 กำลังดีเลยนะครับผมรุ่นนี้แนะนำอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ราคา 1 แท่นนะครับ ตัวนี้ราคา 1 แท่นอยู่ที่ 38,500 บาทนะครับ 38,500 บาทนะครับสำหรับตัว TAFN รุ่นนี้นะครับ แนะนำอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ไปขับเบส 18 นิ้วครับผม ตัวต่อมานะครับ ราคาครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ ก็มีผมก็เอามาแนะนำนะครับ แนะนำเป็นแนวทางในการเลือกซื้อเท่านั้นนะครับ ก็คือเป็นตัว FA เนาะ2 Channel นะครับที่มีอยู่ร้านฮิปโปของเรานะครับ ตัวนี้ราคานะครับ 1 แท่นอยู่เพียง 18,500 บาทนะครับ 18,500 บาทสำหรับตัว DXB 5002 นะครับ RMS นะครับ เป็น FA นะครับ2 Channel นะครับ เป็น FA 2 Channel สำหรับในกล่องนะครับ 1 กล่องก็จะมีเสื้อสวยๆอย่างนี้แถมมาให้ด้วยนะครับสำหรับตัว Power Amp รุ่นนี้นะครับ เป็น Power Amp อีก หนึ่งรุ่นนะครับ ที่แนะนำนะครับเอาไปใช้งานนะครับ ก็เป็นแบรนด์ไทยทั้ง 2 รุ่นนะครับ ประกอบในไทยนะครับ ตัวนี้สนใจตัวไหนก็สั่งได้เลยครับ ทางร้านฮิปโปของเรามีสินค้าจะส่งให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวเราไปฟัง character นะครับ ไปฟังน้ำเสียงดูว่าแต่ละแท่นน้ำเสียงเบสเนื้อเบสเป็นยังไงนะครับ ก็ไปฟังกันครับผม โอเคครับ
นำหาไม่เท่าเมืองพ้นเงิน เอาบ่น้อลูกเคยขี่เรา ลูกสาวลาสมงามเทละน้องนวลละอายอยากขอเคียงคองแม่นสายใดสิได้เป็นเจ้าของห่วงห้องสมปองดังฝัน ลูกสาวลาพ่อกับแม่ก็ห่วง อยากเดินควงกระยานถือไม่คานเหตุจัง ใดเพิ่นสิคิดสงสารเพียงนักการบ้านอายสิคันอาสา เอาบ่รอเป็นนักห้องจังอายพ่อตาแม่นายเอาเป็นลูกเคยลาห้องลำกาใดแถมเหตุให้ไทยนาเพียงนักการข้าก็ต้องเห็นกำไล ลูกสาวลาเมืองบุญมาคนน้องพ่อแม่พี่น้องก็เอาอกเอาใจ ลูกสาวลาอนาคตสดใส หากแม่นไผใดขึ้นสวรรค์ทางเป็น สอนลูกสาวลาเมืองพ้น น้องนวลละอายอยากขอเคียงคองแม่นสายใดสิได้เป็นเจ้าของห่วมห้องสมปองดังพัน ลูกสาวลาพ่อกับแม่ก็ห่วงอยากเดินควงกระยานถือไม่คานเหตุจังใดเพิ่นสิคิดสงสารเพียงนักการบ้านอายสิคันอาสา เอาบ่รอเป็นนักห้องจัง
ก็คุณพี่ท่านไหนนะครับที่สนใจตัวไหนนะครับ ก็สั่งได้เลยนะครับ ตัวนี้ TAFN นะครับ รุ่น MEGA 9002 นะครับ ตัวนี้ ราคา1แท่นนะครับอยู่ที่ 38,500 บาทนะครับ 38,500 บาทนะครับ ไปนะครับเบส8นิ้วอย่างนี้นะครับ ข้างละ 2 3 หรือ 4 ก็ยังได้นะครับ ผมต่อ channel เลยตัวนี้นะครับแจ่มๆเลย แล้วก็ตัวล่างนะครับก็จะเป็น FA นะครับ FA อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ตัว DXB 5002 RMS ตัวนี้ก็โหลดได้ถึง 2 โอห์มเหมือนกันนะครับตัวนี้เป็น power amp 2 Channel เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ 18,500 บาทนะครับ โอเคครับ ใครที่เข้ามาชมแล้วนะครับ กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Hippo Audio นะครับ คลิปนี้กับผมช่างพองลาไปก่อนครับพบกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ